สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านอาจารย์น้อยนะครับผมเนาะจะมาสอบถามแนวทางของอาจารย์แล้วก็ แม่พันธุ์นะครับผมแนวทางความฝันนะครับผมประจำงวดวันที่1ธันวาคม2567นะครับผมเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็แอดมินด้วยนะครับผมเนาะ นะครับแม่พันนี้บอกว่าฝันดีมากๆแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่ถูกมาแล้ว2งวดนะครับผม32แล้วก็38นะครับถือว่าคุณแม่เนี่ยเป็นท่านหนึ่งที่ฝันแม่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางของคุณแม่พร้อมๆกันเลยนะครับ
ปล่อยสิยุจังสั่นบ่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
อาจารย์นะครับผม
ะ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านอาจารย์น้อยนะครับผม หลังจากที่ไปหาพ่อสบายมาเนาะก็จะมาสอบถามแนวทางของอาจารย์ความฝันเนาะอาจารย์ได้ไปขอหรือยังครับงวดนี้อาจารย์
ยังอาจารย์ตั้งใจว่าพรุ่งนี้วันเกิดเดี๋ยวทำใบสีขึ้นหิ้งเสร็จจะไปขอท่าน
ยังไม่ได้ไปขอเนาะ อ๋อพรุ่งนี้วันเกิดอาจารย์
ใช่
นะครับผม
พรุ่งนี้วันเกิดอาจารย์เพราะว่าจะทำ อันนี้ด้วยเพราะว่ายังติดบนแกไว้แต่งวดก่อนนู้นในเรื่องเทพื้นให้แกยังไม่ได้เท
อ๋อครับ
ไปพอเหมือนว่าพอเราบนแกเสร็จพอเรายังไม่ได้แก้บนให้แกแล้วพอเราไปขอแล้วมันเหมือนแกไม่เต็มใจให้เหมือนแกไม่ให้
อ๋อครับ
ถามว่าเพราะว่าวันที่ไปขอกลับมาเนี่ย ไม่ฝันอะไรเลย
อืมครับ
ไปขอกลับมาไม่ฝันไม่อะไรเลยปกติถ้าขอถ้าเลขมันจะเข้าเนี่ยมันจะฝันใช่ไหม
ครับ
ฝันดีอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่ฝันเลยเงียบจนถึงวันหวยออกก็เงียบเฉยๆเลย
อืม
ไม่ฝันถึงอะไรสักอย่างเลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าโอ้สงสัย เป็นเพราะเราบนว่าจะทำศาลให้แกแล้วยังไม่ได้ทำให้แกหรือเปล่าแกถึง
อืมครับ
เงียบอย่างนี้ อาจารย์ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ วันเกิดอาจารย์ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะไปดูไปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างจะสั่งหินสั่งทรายแกมา
อืมครับเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์งวดนี้บนใหม่นะครับผมเนาะ
ค่ะ
ขอ3ตัวเลยอาจารย์เนาะ ต่อรองกับตาขอ3ตัว บางทีท่านผู้ชม FC งวดที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้ซื้อเนาะ นะครับก็เข้าใจอยู่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เงินทองเขาอยากหมากแพงเนาะนะครับ ก็อยากอาจารย์ตานี่ว่าไงมั่งหลังจากที่ไม่ได้อย่างที่ตาต้องการนะครับ
แกก็ไม่พูดอะไร
แกก็ไม่ได้ว่าไง
แกก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืมครับมีความโมโหหรือว่าอะไรอย่างนี้แม่ตาอาจารย์
ไม่รู้ว่าแกโมโหไม่โมโหนะแกไม่พูดกับอาจารย์เลยเนี่ย
โอ้
ดูแต่ไปขอหวยวันนั้นน่ะพอทำพิธีเสร็จขอให้แกประทับทรงแกก็ยังไม่เข้าแกไม่ประทับ
ไม่เข้าเลย
ก็คือวันนั้นเป็นเลขน้ำมนต์อย่างเดียวล้วนๆเลยแกไม่เข้าประทับทรงให้
อืม ครับผม
เชิญแกแกก็ไม่เข้า ถามว่าออกแน่ไหมตัวนี้แกก็ไม่พูด
อืมครับ อ๋อครับ
อาจารย์ก็เลยโอ้เป็นยังไงดอกใจตุ้มๆต่อมๆมาอยู่กับเนื้อกับตัว
อืมครับ
แล้วก็จริงพอวันหวยออกมันก็เฉียดแต้มเดียวไม่เข้า
มันทำให้เราไม่มั่นใจในเลขตัวเองนี้ป่ะอาจารย์
ใช่ นั่นแหละ แล้วไม่ใช่ว่าเชิงไม่ใช่ว่าแกไม่ให้นะที่จริงแกให้ตัวเลข9เนี่ยมันก็วนหัววน2รอบ3รอบเหมือนกับเลข1ไทยนั่นแหละ
ครับ
แต่ ไอตัว2ไอเลข2มันก็เป็นเลขอาราบิกเนาะ ไอเลข5มันก็เป็นเลขอาราบิก อาจารย์ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขอาราบิกเหมือนกันหมดก็เลยตีใส่ 25 259
อื มครับผม
โอ้ถ้าอาจารย์เอะใจว่ามันเป็นเลข1ไทยนะก็เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
ถ้าไม่จุดธูปไม่ได้เนาะ
เสียดาย เหมือนแกบังเหมือนแกให้แกก็ให้เหมือนไม่เต็มใจให้เหมือนแกบังเราไว้ไม่ให้เรา
อืมครับ
อันนี้และไอ้เลข7น่ะไอ้2237เนาะแม่ไอ้7ตัวสุดท้ายหัวดูไปมันก็เหมือนเลข1อยู่นะแต่ว่า
อืม
ทำไมไม่ไปมั่นใจไอ้เลข7แท้ น้ำตาเทียนมันก็ยังอยู่เลยวันที่เอาไปทำพิธีกลับมา ยังอยู่เลย แตกหมดหรือยัง
เดี๋ยวอาจารย์ไปเอาน้ำตาเทียนให้กับท่านผู้ชมดูนะคะท่านผู้ชม
ยังลืมใส่
แตกหมดแล้ว แตกแล้วแตก
อ่ะไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์เนาะเอาเดี๋ยวงวดนี้เราว่ากันใหม่นะครับ
ว่ากันใหม่
สำหรับงวดนี้อาจารย์ฝันดีหรือยังครับอาจารย์
ยังเลยอ๋อไม่เชิงว่าฝันดีนะมันฝันแต่มันไม่ใช่ฝันดี
ฝันดี อ๋อฝันแต่ไม่ดี
ฝันว่าไปขุดดิน ขุดไปถากหญ้านะไม่ใช่ขุดดินไปถากหญ้าถากอะไรจัด บริเวณเหมือนกับจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าในฝันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรรู้แต่ว่ากำลังถากดินขุดดินถากดินอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปถากที่ไหนเพราะในความฝันนี่นึกไม่ออกว่าไปถากที่ไหนรู้แต่ว่าเหมือนกับว่า
อืม
ข้างๆมันจะเป็นไร่หรือเป็นทุ่งนาเขานี่ไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ใต้ร่มไม้ แต่นี่อาจารย์ ในความฝันน่ะไม่รู้ว่ามันเป็นร่มไม้ว่าเป็นไม้อะไรแล้วก็อยู่แถวไหนก็ไม่แน่ใจมันไม่คุ้น กำลังถากปรับที่ตอกหลักขึงเหมือนเราจะทำบ้าน แต่ พอ สักพักหนึ่งกับแม่แกปลุก ตื่นเมื่อวานตอนเช้าเนี่ย แม่แกปลุกแกว่าสายแล้วแม่จะเอาควายออกไปผูกนาเด้อ แต่ว่าอย่างนี้ เลยตื่นก็เลย อันนี้เลย ไม่รู้ว่าจะตีว่ายังไงเหมือนกัน
อืม
เหมือนเราถาก ขุดดินปรับหน้าดินเตรียมเหมือนเราจะทำบ้านทำกระท่อมทำอะไรก็ยังไม่แน่ใจ
อืม
ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน ทีนี้ ตามแนวทางของอาจารย์เนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะ ทำบายศรีขึ้นหิ้งพระทำบุญทำอะไรเสร็จก็ สายๆเที่ยงๆก็อาจจะไปขอท่าน
อืมครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่า จะโทรติดต่อร้านวัสดุก่อสร้างได้ เขาจะเอามาให้แต่เช้าไหม ถ้าเขาได้ให้เอามาให้แต่เช้าเอามาส่งให้แต่เช้าได้ก็ประมาณสายๆก็จะไป สายๆเที่ยงๆก็จะไป หาท่านก็เดี๋ยว ไปขอท่าน ไปขอท่านขออะไรเรียบร้อยเสร็จอาจจะยังไม่ได้เทอาจจะเอาอุปกรณ์ไปลงไว้ก่อน
อืมครับ
ให้ท่านเห็นว่าเราเนี่ย เอามาเราจะทำเราจะสร้างให้ท่าน เราไม่ได้หลงลืมไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งจะทำให้อยู่แต่ตอนนี้เวลาอะไรมันอาจจะยัง ไม่สะดวกเรื่องเวลาที่จะทำที่จะอะไรอาจจะเอาหินกับทรายไปลงก่อน ให้แกเห็นว่าเราจะสร้างเราจะทำเนี่ย
อืมแต่ว่าหินกับทรายนี่ก็หมดเงินหลายบาทอยู่นะอาจารย์
หมดหลายบาทอยู่เตรียมเงินไว้อยู่สำรองเงินไว้ แต่ว่า
แล้วตาเน้นย้ำมาไหมครับอาจารย์ว่าต้องทำให้ได้ภายในงวดนี้
แกไม่ได้เอ่ยปากเน้นย้ำก็จริงแต่ดูจากพฤติกรรมแกแกคงจะ อันนี้พอสมควรนั่นแหละพอดูแต่งวดที่แล้วเนี่ยพอเราขอหวยท่านเราถามว่า
อืม
ตาไอ้ตัวนี้ตัวไหนแน่7หรือ1เนี่ยแกก็ไม่พูดแกก็เงียบ พอเราบอกว่า7เนาะ แกก็ไม่พูด พอเราบอกว่าตัวนี้ตัวอะไรนี่ พอเราตีเลขไม่ชัดพอเชิญให้แกเข้ามาประทับทรงแกเขียนใส่กระดาษให้แกก็ไม่เข้า
อืม
ก็เลยเดาจากพฤติกรรมแกคงจะบอกว่าประเภทว่าขอ ถ้าไปขอแกคงจะให้ ไปขอแกคงจะให้แหละแต่ว่าให้แกอาจจะไม่แกจะไม่เน้นไม่ย้ำให้แกให้เสร็จให้เราไปตีเอาเองตีได้ก็ได้ตีไม่ได้ก็แล้วแต่มึงทำนองนั้นแหละ
อืมครับครับผม
ตีถูกก็ถูกตีไม่ถูกก็แล้วแต่มึงทำนองนั้นแหละ
อืม
ขอโทษขอโทษพอดีขาอาจารย์ไปเตะโดน
อืมครับผมเนาะเหมือนตาไม่ค่อยอยากจะให้เท่าไรเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
ครับทีนี้ส่วนตัวนี่อาจารย์ตีเป็นไงครับเป็นความฝันของอาจารย์
อาจารย์คิดว่าแกน่าจะเร่งรัดนั่นแหละ คิดว่าแกน่าจะเร่งรัดให้ไปเทไปอะไรนั่นแหละ
อื มครับ คือว่าความฝันนี่ก็ยังไม่ได้ตีเป็นตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่ได้ตีเป็นตัวเลขเพราะว่ามันถากดินมันถากดินถากหญ้าอาจารย์ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะตีเป็นอะไร
อืม อืม งั้นก็เดี๋ยวรอทำศาลให้ตาก่อน ถึงจะไปขอแล้วก็ขอเลขตาอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ อาจจะยังไม่ได้ทำทันทีอาจจะเอาอุปกรณ์ไปลงไว้ก่อน
อืม อืมครับ
เอาอุปกรณ์ไปลงไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกที
ครับ
แล้วถ้าเอาอุปกรณ์ไปลงให้แกเสร็จอาจารย์ก็อาจจะ สื่อจิตถึงแกดูว่า ลูกหลานเอา หินเอาทรายมากองไว้ให้แล้ว เอาอุปกรณ์หาซื้อปูนซื้ออะไรมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำวันนี้นะฮะยังติดธุระนู่นนี่นั่นอยู่ก็ว่าบอกแกไปแต่จะขอก่อน ได้ไหมถ้าแกบอกได้ให้ เราก็ถึงจะขอแก
อืม
ทำพิธีขอ
ครับ
ถ้าแกบอกว่าถ้าแกยังเหมือนเดิมยังเฉยยังไม่พูดไม่ตอบเหมือนรอบที่แล้วอาจารย์ก็อาจจะยังไม่ขอ เพราะว่าถ้าการลักษณะถ้าเราขอมันเสี่ยงที่จะ
อืม ไม่ถูก
ไม่โดนมากกว่า
เนาะ
เสี่ยงที่จะทำให้เลขคลาดเคลื่อนเดี๋ยว FC ก็จะหมดเงินตามอาจารย์หลายบาทอีก
อืม ถ้าว่าไม่ได้ตาไม่ให้ก็ไม่ต้องขอดีกว่าอย่างงี้เนาะอาจารย์เนาะดีกว่าขอไปแล้วมันไม่ถูกนะครับผมเนาะ
อย่างปู่ศรีสุนทรที่สุรินทร์เนี่ย แกก็ให้แต่ให้ลงแต้มหนึ่งให้เคลื่อนแต้มหนึ่งแกให้21ให้20ออก21ให้ 28มันออก38
อืม ที่อยู่ศาลตา ที่อยู่ศาลตาเซใช่ไหมอาจารย์อ๋อครับครับผม
ใช่ คือพอแกบอกแล้วว่า ถ้ายังไม่ได้มายกแกจะเหยียบให้เคลื่อนเอ้เราก็ไม่ได้เอะใจแค่ว่าจะเหยียบให้เคลื่อนเอ้เราก็นึกว่าแต่จะเคลื่อนลง
อืม
ก็เลยไปซื้อ ไอ้18ลัดไว้
อืม
แกก็ไม่บอกว่าจะเหยียบเคลื่อนขึ้นเนาะถ้าเหยียบเคลื่อนขึ้นก็จะลัดไว้38อยู่
อืมเนี่ยไม่ค่อยเนาะ เนาะงั้นวันนี้ที่มาวันนี้ก็ของอาจารย์น้อยนี่จะมานัดวันในการขอเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้ขอหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะครับผม
เดี๋ยวรออาจารย์เอาหินเอาทรายไปลงไว้ที่ศาลแกเสร็จจะลองถามแกดูว่า แกจะอนุญาตให้ขอไหม
อืม
ถ้าแกบอกว่าเออขอได้ ถ้าแกขอได้เดี๋ยวอาจารย์จะโทรนัดน้องนิวอีกทีหนึ่งว่าวันไหน เอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ หรือว่า ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะ ร่วมเนาะอยากจะร่วมอันเรียกว่าอะไรอาจารย์อยากจะเทปูนให้ตาอย่างนี้เผื่อตาจะดลบันดาลให้เลขเข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ตอนนี้ปัจจัยที่ตัวอาจารย์มี
ครับผม
พอที่จะซื้อ หินซื้อทรายอยู่แต่พวก ปูนเหล็กเหล็กเส้นเหล็กอะไรที่จะมาทำโครงเอยปูนเอยยังขาดอยู่
อืม
หลายบาทหลายสตางค์อยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมอาจารย์บางทีนั่นในการที่ว่าตาให้มาเนี่ยบางทีเลขมันอาจจะเยอะเกินไปบางทีมันก็อาจจะถูกไม่ตรงท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคได้ลาภกับตาเนาะเอาขอตรงๆก่อนได้ไหมถึงจะทำให้
ก็อาจจะเอาหินเอาทรายไปลงไว้ก่อนให้แกเห็นว่าเรามีจิตใจที่จะทำให้แกจริงๆไม่ได้บิดผิวแก
อืม อืมครับแต่ว่าเรา
แล้วก็จะลองแล้วก็จะขอแกเลยว่า ปัจจัยมันยังไม่พอทุนทรัพย์ยังขาดอยู่ยังไม่พอ ขอ ขอทุนตาได้ไหม
อืม
ขอตรงๆไม่ต้องหลายตัวขอน้อยๆตรงๆเนี่ย
อืม
ให้ได้ทำทุน จะได้นำ ปัจจัยเนี่ยไปซื้อปูนซื้อเหล็กซื้ออะไรจ้างช่างจ้างอะไรเขามาช่วยทำให้เสร็จ
ครับ
ก็น่าจะลักษณะนั้นนั่นแหละ
อืมครับถ้าว่าถูกตรงๆนี่เนาะเป็นตาท่านผู้ชมนี่ FC ทั้งช่องนี่ได้โชคได้ลาภด้วยเนาะเป็นตาได้สร้างศาลสร้างเฮือนให้ตาอยู่นะครับ โอเคเนาะแต่ว่าเป็นวันไหนก็ยังไม่ทันได้นัดเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่ทันได้นัด
นะครับผมยังไงไหนๆก็มาแล้ววันนี้เห็นคุณแม่บอกว่าฝันดีใช่ไหมอาจารย์
ฝันดีอยู่คุณแม่ก็ฝันดี
เนาะก็ ไหนๆมาแล้วก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูแบบเสียเวลาก็อยากให้ได้แนวทางไปเนาะนะครับคุณแม่เนี่ยฝันว่ายังไงครับอาจารย์
นี่แกยังไม่ได้เล่าให้อาจารย์ฟัง
แม่ฝัน อ๋อครับแม่
<laughs> เดี๋ยวต้องรอถามแกดูคุณแม่ ไหนคุณแม่ฝันว่ายังไงมาเล่าให้ FC เขาฟังหน่อยสิ
แต่ว่าของอาจารย์นี่ก็ฝากท่านผู้ชม กดติดตามไว้นะครับผมเนาะ สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนิว
ครับ เห็นว่าคุณแม่
กับน้องกับแม่ดวง
ครับผม ฝันดีใช่ไหมแม่ฝันดีไหมครับ
แม่ฝันอยู่
ถือว่าดีไหมแม่ฝันในลักษณะที่แม่ฝันนี่ครับ
แม่ลักษณะที่แม่ฝันนะแม่ฝัน
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับรถร้านค้าที่ฝากทางนู้นน่ะทิศเหนือน่ะ
ครับ
ครั้งก่อนก็ที่ออก38ก็ฝันเกี่ยวกับรถท่านเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
ท่านเป็นรองอบตน่ะ
อ๋อฝันเกี่ยวกับเลขตัว38บ่แม่
38ทะเบียนรถ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
7238
7238ในงวดก่อนใช่ไหมครับ
งวดก่อนก็32ก็มา
อืม
ฝันติดกัน2-3งวดมาแล้วแต่ไม่เอะใจเอา
ครับ ครับ
เพิ่งจะเอะใจเอางวดที่ผ่านมาก็งวด32
อ๋อครับ แต่38ไม่ได้ซื้อใช่ไหมแม่
38งวดที่ผ่านมาแม่ยุ่งมากก็เกี่ยวกับไอ้
อ๋อ
บุญ <laughs> งานบุญเข้านั่นละ
อ๋อครับ
ก็เลยเพลียนอนหลับเลยเวลา
ครับผม
เพลียมาจากสุรินทร์
อืมครับ
ที่เอากระทงไปส่งเขานะ เขาทำทางนู้นเขาทำกระทงประกวด
อ๋อครับ ครับ
ยังยึดประเพณี ประกวดกระทง วันเพ็ญเดือน12เขาจะทำกระทงประกวดกัน
ครับครับแม่
เดินไป2
อืม
คืน 3 คืนไปที่นู่นแล้วก็ไปงานบวงสรวงแล้วก็ต่อไปสุรินทร์ที่นี้เพลีย
อืมครับแม่ไม่ได้พักผ่อน
มีแต่บายสีทั้งนั้นไม่ได้พักผ่อนเพียงพอเลยหลับหลับมันก็เลยเวลาไปเอา
อืมครับ
แต่งวดก่อนก็ได้32
แต่38ไม่ได้ซื้อ
38แม่ไม่ได้เอาเลยไม่ได้ไปซื้อ
ทีนี้งวดนี้แม่ฝันดีไหมแม่
ฝันเกี่ยวกับรถเขาเหมือนเดิม
รถคันไหนครับ
รถคันที่บอกทะเบียนไปเมื่อกี้นะ
7238
ใช่
ตัวเดิมนี่ใช่ไหมแม่
ก็ไม่รู้นะก็ฝันเกี่ยวแต่รถเขา2-3 งวดแล้ว
อ๋อมันออกอยู่แต่ในทะเบียนรถใช่ไหมแม่
ออกแต่ในทะเบียนรถเขา
อืมฝันยังไงแม่เล่าความฝันให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ฝันว่าไม่รู้พากันไปเที่ยวไหน เขาก็พาไปแล้วก็เหมือนก็ไปเหมือนไปเที่ยวงานวัดยังไงนี่แหละ
ครับ
ก็บอกแม่ว่า เขาจะกลับกันแล้วเขาบอกนี้เขาจะกลับกันแล้วนะ เขาเรียกแม่ทางนี้ว่ายายจะกลับกันแล้ว
ครับ
เมื่อไหร่จะมามัวแต่คุยกับใครไม่รู้คนแก่ในบ้านก็ไปทำบุญกัน ก็คุยกันเพลินเขาก็มาเรียกมาตาม2 ครั้ง 3 ครั้งทีนี้ก็ขึ้นรถไปรถเอ๊ะรถคันนี้ทำไมมันสูงขึ้นทุกทีทำไมมันไม่สูงก็เหมือนรถปิกอัพธรรมดา มันสูงแกก็ดึงแฟนแกน่ะดึงแม่ขึ้น ขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นยากซะที่ไหนล่ะก็ว่างี้ ก็ดึงมือขึ้นรถ แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านทันทีนะไปทำบุญต่ออีกวัดหนึ่ง
อืมครับผม
เนี่ยก็เลยว่า ถ้ารถคันนี้มาทะเบียนนะ
ถ้าฝันเห็นรถคันนี้มาทะเบียนอยู่เลยแน่นอนเลย
มาทะเบียนตลอด2 งวดแล้ว
อืมครับ
ถ้าจะมางวดนี้เขาบอกว่ากลับบ้านเนาะ
อ๋องวดนั้นก็32งวดเมื่อกี้ก็38
งวดนั้น 32เมื่อกี้ก็38
อ๋อทีนี้เหลือ72
ไม่รู้จะเหลือตัวไหนพิจารณาเอา
เหลือ 72
เองสิ แม่ไม่รู้จะบอกว่าตัวไหนนะ แต่ทะเบียนเขา7238
7 อืมครับผม72 73 78 82นะครับผมที่ยังไม่ออกใช่ไหมแม่ เนาะให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาหรือ
32ออก38ออกไปแล้ว
ครับก็เหลือ72 82
เหลือตัวไหน
78 78 72
78 72
28 82นะครับผมเป็นแนวทางเนาะเป็นเลขทะเบียนรถ
28
ของใครแม่ทะเบียนรถอ๋อของคนมียศ
ร้านค้าคนมียศ
อ๋อของร้านค้าเนี่ยอ๋อครับครับ
อยู่ในเขตตำบลเรานี่แหละ
อืมครับ
รถถ้าฝันถึงรถเขานะออกทุกงวด
อืมครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ ครับ
ปีก่อนนู้นปีที่ไปยกศาล ให้บ้านข้างๆน่ะ
ครับ
แตก3 ตัวแล้วนะทะเบียนรถเขา
ทะเบียนรถนี่ใช่ไหมแม่
คันนี้แหละ
อ๋อเคยถูก3ตัวใช่ไหม
เคยออก3 ตัว
โอ
ตร้งๆด้วย
ครับ
ที่นั้นออกอะไรนะ ออกตัวกลับมันจะไล่ทางท้ายมา
อ๋ออัน 278งี้ป่ะแม่
3
3
327
8 3 2
832 อ๋อ
ค่ะปีนั้น ไม่รู้ไม่จำผิดหรือเปล่านะ
โอ้ ครับครับแต่ผมจำได้อยู่278เคยออกอยู่ปีก่อนนะครับ
278
ครับ
278นั่นแหละแม่
278 แล้วมางวดหลังอีกก็ออกอีก2
ครับผม
ตัว
อืมครับครับ
จะย้ำๆอย่างเงี้ยถ้าฝันเห็นรถเขานะ
ครับ
จะออกแต่นี่มันมา2
อืม
งวดแล้ว
งวดนี้จะมาไหมเดี๋ยวลุ้นกันเนาะแม่เนาะ
งวดนี้จะมาไหมเนาะ
อืมครับ
ก็เป็นแค่แนวทางนะ
ครับฝันนานหรือยังแม่
FC จ้ะ
ฝันนานหรือยังครับ
ฝันต่องวดเลย
โอ้ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย อืมครับ
ฝันต่องวดเลยวันนั้นอะมานอน
ครับครับ ครับ
พอหวยออกซื้อหวย38 ซื้อถูกนิดเดียวเองซื้อ
อืมครับ ครับ
ทางอื่นน่ะแต่ลอตเตอรี่ไปเอา48
อืมเสียดายเนาะแม่เนาะ
ก็เลยไปกันไว้38
อืมครับ
ไม่เยอะแม่ก็ซื้อเลขไม่เยอะเนาะ
อืมครับแม่
ซื้อตัวละไม่กี่บาท
ครับครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเงินในการลงทุนเนาะแม่เนาะครับ
เสียดายมาก
อืม
ปกติเนี่ย ที่แม่ฝันแม่นนี่จะฝันต่องวดหรือว่าโค้งสุดท้ายครับที่ว่าแม่นๆอื
ต่องวดกับโค้งสุดท้ายวันสุดท้าย
มครับ
แถวสี่เหลี่ยมเขาไปขุดปูกันแล้วดินมันไม่เหนียว
ต่องวดนี่จะแม่นกับโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
รถก็พาไปขุดปู
อืม ครับเอา
แต่งวดนี้จะมาหรือไม่มาแล้วแต่นะพิจารณาเอา
มันบ่เหนียว
ครับแม่
แต่ว่านี่มันเหนียว
อืมถ้าได้โชค
ก็ ไม่อยากให้ FC หมดเงินหมดทองเยอะพิจารณาเอา
ครับ ครับ
อย่าทุ่มเทมาก
ครับแม่
หยิบจับลอตเตอรี่เอา
ครับ อืมอุ้ย 7เป็น1ได้ไหมแม่1238
ก็นั่นแหละแม่ถึงว่าพิจารณาเอา
โอ้นะครับท่านผู้ชมเนาะเอาถ้าว่าได้โชคได้ลาภกับแม่พันธุ์ก็อย่าลืมแม่พันธุ์ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะแม่ก็สามารถเล่าความฝันให้ฟังนะครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภหรือว่าเลขนี่อาจจะตรงกับท่านผู้ชมท่านไหนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ผม นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่พันธุ์นะครับผมเนาะแต่สำหรับแนวทางของอาจารย์น้อยนี่ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาขอให้นะครับผมขอตาเนาะนะครับอันนี้เป็นแนวทางของแม่พันธุ์นะครับ7238นะครับทะเบียนรถ นะครับที่แม่พันธุ์นี่ฝันเห็นบ่อยๆนะครับ ฝันเห็นรถคันนี้ออกตลอดนะครับถูกมาแล้ว2งวดซ้อนนะครับผม
อันนี้ออกตลอด
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ